สวัสดีครับ ชื่อไดมอนด์ครับ อายุสิบขวบครับ
เออมีท่าไหม diamond ลองมีท่าไหม เอออ่ะถามหน่อยว่าในกลุ่มของเราเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยใครเฟี้ยวสุด ใครเฟี้ยวสุด
คนนี้เลยครับ
คนนี้ครับเฟี้ยวสุดเลย
นี่ไงครับ คนนี้ครับ
เออ
อ่ะเราหนุ่มน้อยข้างบนเราเห็นหน้าตัวเองในมิวสิกวิดีโอแล้วเป็นยังไงบ้างมันมีมุมไหนที่เราเฮ้ยตรงนี้ทำไมเราหล่อจังวะอะไรอย่างนี้มีไหมอ่ะ
รอสุดหล่อ
มีท่าชี้ดวงดาวทำท่าชี้ดวงดาว
เหนือคำบรรยายใช่ไหมเอออึดอัดใจเลยใช่ไหมเอออึดอัด
ความฝันของผมอยากเป็นนักร้องที่จีนครับ
โอ้พูดภาษาจีนได้ไหมคะ
พูดได้ครับ
โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อย
呃，大家好，我叫陈金友，今年十岁。
โอ้ยอินเตอร์
เนี่ยไดมอนด์หน่อยไดมอนด์ไปได้แชมป์อะไรมาบ้าง
อืม
เออไปได้แชมป์งาน Asia Student ครับ ได้ที่หนึ่งครับ
เกี่ยวกับอะไร
ประกวดร้องเพลงใช่ไหม
ครับ
ตอนนั้นเราร้องเพลง
เพลงจีนครับ
โอ้ย
ลองให้พี่ฟังนิดนึง
ขอขอเพลงที่ประกวด
任时光匆匆流去，我只在乎你，心甘情愿感染你的气息。ประมาณนี้ครับ
โอ้เก่งมากมีใครอีกไหมมีใครอีกไหม
ง่วงไหมตอนเช้า
ง่วงครับ
เราถ่ายตอนแรกก็ต้องทำให้ตัวเองตื่นเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
มีวิธีอะไรทำให้ตัวเองตื่นกันบ้าง
ไม่มี
อ่ามีน้ำหวานฝั่งนู้น เมื่อกี้มีอะไรข้างหลัง
ไม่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 
พูดใส่ไมค์ลูก
เมื่อกี้นี้มีอะไรนะ
เออ ตบหน้าตัวเองครับ
เจ็บไหมลูก
โอ้ยไหนแสบสุดในนี้ คนไหนดื้อสุดอ่าทุกคนชี้มา อ่ะไหนไหนแก้ตัวหน่อย แก้ตัวหน่อย เรามีอะไรจะแก้ตัวไหม
ผมเป็นคนเรียบร้อยครับ
เพื่อนๆว่าไงคะ
จริงไหม
จริงค่ะ ไม่จริงค่ะ
สิ่งที่ผมดีใจที่สุดในชีวิตก็คือ ผมได้ไปเซี่ยงไฮ้ครับ
ไปทำอะไรเอ่ย
เออ ไปเที่ยวครับ
ชอบบรรยากาศสถานที่ใช่ไหม
ครับ สิ่งที่ผมเสียใจมากที่สุดก็คือ เม็ดขึ้นที่เส้นเสียงครับ
เจ็บคอแบบ
มันไม่เจ็บคอครับ มันทำให้แบบขึ้นเสียงสูงไม่ได้
ด้วยอายุเท่านี้
ใช่
แล้วเราได้ไปหาหมอ
หรือว่าไง
กินสเตียรอยด์อยู่ครับ หมอเขาเพิ่งส่องกล้องไป
ขอให้อาการดีขึ้นไวๆนะคะ
เราจะให้น้องๆ อ่ะรู้แล้วก็คือการร้องเพลงคนละหนึ่งท่อนฮุกนั่นเอง ซึ่งต้องไม่ใช่เพลงของตัวเองด้วย
而我将爱你所爱的人间，允你所允的笑颜。你的手我蹒跚在牵，请带我去明天。如果说你曾哭过我的天，我愿活成你的云，人不忘啊，人永忘啊，这生是每一天。
อ่านี่คือเพลง
如愿ครับ
如愿
ของหวังเฟยครับ
งานล่าสุดของผมคืองานฮ่องกงครับ ได้รางวัลที่หนึ่งคะแนนสูงสุดในเรื่องครับ
นี่
ใครดื้อที่สุดบ้างครับ
ให้เพื่อนๆชี้ดีกว่าใครแสบสุด
ไม่ไม่เอานับหนึ่งสองสามพร้อมกันและชี้พร้อมกัน
หนึ่งสองสาม
ไดมอนด์เออไดมอนด์
อ้าว
อุ้ยไดมอนด์เยอะสุด
ไม่ครับผมเป็นคนเรียบร้อยครับ
เออ
ไม่จริงครับไม่จริง
ไม่จริงลูกคนเขาจะไม่มีใครยอมรับความจริงง่ายๆหรอก
เออโตมาแล้วหนูจะเข้าใจ
รู้สึกยังไงกับเขามองว่าเราดื้อที่สุดทั้งหมดเนี่ยเอกฉันท์เลย เรารู้สึกยังไงตรงนี้บ้าง เรามีอะไรอยากจะแก้ข่าวไหมคะ
ยอมรับโดยปริยาย
ผมไม่ได้เป็นคนแบบแบบนั้นครับ ผมเป็นคนแบบดีครับเป็นคนแบบเรียบร้อย
เออเป็นคนเรียบร้อย
ใช่หรอ
ใช่
เออ
คนน่าเชื่อถือเลย
แต่มีใครอยากจะมาไม่รู้ว่าเขาดื้อยังไงบ้าง
ยังไงอ่ะ
เอาอย่างยกมือนะเดี๋ยวเล่าดื้อยังไงกันลูก
เขาชอบแซวเพื่อนๆครับ
ว่า
ว่าเช่น
ตอนถ่ายทำก็วิ่งเล่นครับ
โอ้นี่ก็เชื่อ
ใช่ครับเขาพาเพื่อนวิ่งเล่น
โอ้นี่ก็เชื่อเหมือนกันแหละ
แล้วเราเห็นแล้วทำไมเราไม่หยุดเขาลูก
เราก็วิ่งเล่นด้วยกัน
พยายามจะหยุดครับแต่มันอดใจไม่ไหว
ใจไม่ไหวก็เล่นด้วยกัน
เล่นด้วยกันนะคะแล้วพอเราเห็นอย่างนั้นเราข้างด้านหลังเห็นว่ามีแบบว่าเออเอเชียแบบจีนเลยใช่ไหมคะคนไหนคะเราพูดจีน
ศิลปินที่เราชอบพูดจีนเลย
เราพูดจีนได้ไหมลูกนี่ขาว
你好，我叫陈迪友，今年十岁。今天我来唱《探清水河》。
อ๋อ
ไม่มีมุกเลย
แปลแปลว่า
แปลด้วยแปลด้วย
สวัสดีชื่ออะไร
ผมชื่อเฉินจินโยอายุสิบขวบ
เฉินจินอยู่
น้องเป็นลูกครึ่งเหรอคะ
เป็นลูกครึ่งไหม ไม่ใช่เป็นชื่อภาษาจีนของเขา
ชื่อจีนเออพี่ก็มีชื่อจีน
ชื่ออะไรครับ
อ่าชื่อหมาลีชินค่ะ
เดี๋ยวจะพูดกันเองอะไรอะไรยังไง เป็นลูกเป็นลูกครึ่งเหรอ
ใช่
อ๋อเป็นลูกครึ่งจีน
ลูกครึ่งจีน
ครับ
认识你很高兴
คุยกันสองคน
คุยกันสองคนครับต้องขึ้นต้องขึ้นคำแปลข้างตรง
พี่ก็ได้แค่นี้แหละลูก ทิ้งเหล่าซือไปหมดแล้วนะคะคืนไปหมดเรียบร้อยแล้วเอาโชว์เพลงจีนเพราะๆนั่นแล้วปกติเราชอบใครลูกศิลปินจีน
เออชอบจางหยุนเหลยแล้วก็ชาวจ้ายแล้วก็หลี่เจี้ยน
โอ้
แล้วก็เฟยยูชิง
ไม่เหมือนพี่
ชอบใครคะ
เติ้งลี่จวินค่ะ
ผมก็ชอบเหมือนกัน
จริงเหรออาจจะโชว์เพลงแม่เติ้งได้ไหมลูก
轻轻的一个吻，已经打动我的心，深深的一段情，叫我思念到如今。
แล้วน้องเลือกเพลงเลยมีเคยฟังไหมครับพี่กิ่งอ่าไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เราไปชมโชว์เป็นเพลงนี้ด้วย
เพลงนี้เลยครับท่ามกลางดวงดาว
โอเคอ่ะเราไปรับฟังกันได้เลยค่ะ
ไปถึงจุดหมายในคำที่เธอได้ยินเคยบอกเอาไว้ว่ามันไม่ยากเกินไปไม่ไกลเกินจริง ฉันคนหนึ่งอยากไปให้ถึงจุดหมาย แต่ฉันไม่ได้ ต่อให้ใจมันท้อต่อให้กายมันเหนื่อย แต่ความรู้สึกข้างในมันบอกให้ฉันสู้ทนเพื่อฝันทำมันให้เป็นจริง ทำให้มันเป็นจริง จะมีอะไรรออยู่ตรงนั้นได้ค่ะฝันยาวไกล จะรู้ได้ไงเธอไม่ไปให้ถึงปลายทาง สิ่งสำคัญอยู่ที่ใจเรา ต้องตั้งใจ จะหนักจะเหนื่อยแค่ไหนต้องไปจะยากเท่าไร ความฝันของเราไม่มีใครเข้าใจมันเท่าเรา ต่อให้ไปไม่ถึงดวงจันทร์อย่างน้อยฉันยังได้ฝันท่ามกลางดวงดาว
หูเคลือบทองหรือยังคะคุณผู้ชมค่ะ